สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้พามาดูกล้วยว้าค่อมนะคะ หรือว่ากล้วยน้ำว้าค่อมนั่นเองนะอ่ะ ให้ดูกันนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะ กล้วยว้าค่อมนะคะ ด่างอันนี้จะเป็นตัวแบบ ด่างเทพเลยจ้ะแม่ ด่างสวยมากนะคะ ต้นนี้ก็ขายนะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อได้เลยนะ อ่าแล้วก็ นี่ลำต้นนะคะ จะเป็นประมาณนี้ อันนี้จะเป็นไม้แยกหน่อนะคะ ลายสวยมากทุกคนขอปรับแสงนิดนึง อ่า ก็เป็นอีกหนึ่งกล้วยนะคะ ที่เขาแบบว่าฮิตกันมานานนะคะ แต่บางท่านก็อาจจะยังไม่รู้จักนะ กล้วยว้าค่อมนะคะ สวยมากทุกคน อืม ใครสนใจอยากรับน้องไปเลี้ยงก็ทำได้นะคะอ่ะ ต้นนี้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ รวมจัดส่งนะ สวยมากทุกคน